สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ ก็เป็นสูตรที่ผมทำสถิติไว้ในงวดที่ผ่านมานะครับ มันเข้าสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดใหม่วันที่1มิถุนายนนะครับ ก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่เราจะรู้ว่าหลักร้อยมันจะมาตัวไหนนะครับ สูตรนี้ ถือว่าเป็นเก็บตกสูตรเก่าแล้วกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ สูตรนี้จะใช้หลักแสน บวกหลักหมื่นนะครับ2ครั้ง บวกหลัก10ล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวก1คงที่ ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาในตำแหน่งร้อยบน มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ งวดแรกนี้คำนวณได้เลข4นะครับ ได้เลข4ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลก็ออก 417 นะครับ 4 ก็มาร้อยบนนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข6ได้ตัวเดียวนะครับ รางวัลออก652นะครับ เลข6ก็มาในตำแหน่งร้อยบน ถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข8นะครับ ได้เลข8ตัวเดียว รางวัลก็ออก873นะ8ก็เข้าร้อยบน ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข9ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก907นะครับ9ก็มา หลักร้อยบนนะครับ ถูกต้อง งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข9ตัวเดิม ผลรางวัลออก906 9ก็มาร้อยบนนะครับ ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข0ได้เลขตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก019นะครับ0ก็มา หลักร้อยบนนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับ สูตรนี้คำนวณได้เลข9ตัวเดิมนะครับ ผลรางวัลออก903 9ก็มาร้อยบนนะครับสถิตินะครับ1 2 3 4 5 6 7 7งวดรวดนะครับ เป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับว่า สูตรนี้นะครับจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้ หลักแสนเลข1บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับ3บวก3ได้6บวก10ล่างเลข9บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง3 7 21บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข9บวก10ท้ายครั้งที่1เลข9 บวกเลข1คงที่ บวก1คงที่นะครับ1บวก6ได้7 7บวก9ได้16 16บวก1 17 17ก็เป็น37 37 37บวก9ก็46 46ก็เป็น56นะครับ ได้เลข6ตัวเดียวนะครับ ได้เลข6ก็เป็นแนวทางสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบสูตรนี้ ก็รอดูสูตรใหม่นะครับ หลักร้อยบนตัวเดียวนี่ผมยังจะลงให้อีกนะครับ แต่ว่าสูตรยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังทำไม่เสร็จ สูตรนี้ ก็เป็นแนวทางที่ผมทำสถิติไว้ในงวดที่ผ่านมาเนาะ นี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผม จดไว้อยู่ประมาณหลายสูตรนะอยู่ประมาณ 7-8 สูตรนะครับ ผลปรากฏว่ามีสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ที่เข้า นอกนั้นหลุดหมดนะครับสูตรนี้หลุดนะครับหลุดหมดเลยนะครับแรกๆนี้หลุดหมด เหลือสูตรนี้ที่ได้เลข9นะครับดังนั้นงวดนี้มันคำนวณแล้วได้เลข6ผมก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อใครอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบเลข6ก็รอดูสูตรใหม่นะครับมันจะมีสูตรใหม่ลงให้ดูอีกนะครับ แนวทางก็มีหลายสูตรนะครับผมใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับผมก็ทำตามหน้าที่หาสูตรดีๆเอามาลงให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็อย่าลืมรอติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ